กลับมาอีกครั้งครับเมื่อกี้เน็ตหลุด จัดให้
ไม่ไว้ชราย่อนยา แต่งงานเถิดน้อง อย่ามัวแต่มองข้าม เดี๋ยวตายไปยมบาลไม่ต้องการคนสวรรค์เลยน้อง ไม่น้องไม่แต่งงานหรือน้องต้องการคนหล่อ รูปร่างของพี่ก็ดีพอมาเถิดน้องมาแต่งงาน กัน
งานมงคลสมรสครั้งยิ่งใหญ่เลยครับวันนี้นะฮะกับเฮียหัวนะครับผมและคุณกิ๊กนะครับผม
แต่งงานเถิดน้อง
แต่งงานเถิดน้อง
อย่ามัวแต่มองข้าม เดี๋ยวตายไปยมบาลไม่ต้องการคนสวรรค์เลยน้อง ไม่น้องไม่แต่งงานหรือน้องต้องการคนหล่อ รูปร่างของพี่ก็ดีพอ
สวัสดีทุกคนด้วยฮะ
มาแต่งงาน
D J Thailand.
เรามาโห่กันหน่อยไหม
อารมณ์กำลังได้เลยถึงซะแล้ว ว้า อารมณ์กำลังได้ครับวันนี้อยู่กับพี่เอ็กซ์ครับเอ็กซ์โปรเจกต์ซาวครับผมมา วันนี้ทีมงานเราลั่นๆครับ ร้อนเหมือนกัน ก็เดี๋ยวเย็นไปเจอกันครับเพชรบุรีนะครับผม กับเอกชัยซาวคอนเซปต์ครับตอนนี้ผมอยู่กับเอ็กซ์โปรเจกต์ซาวที่หมู่บ้านสุขสันต์สิบนะครับกาญจนาภิเษกหนองใหญ่ ก็ขอบคุณมากครับที่เรียกใช้ DJ.MEMEE นะครับงานบวชงานแต่งงานแช่งขึ้นใหม่ก็โกนผมไฟโกนจุกชายฉลองเมียตายก็เรียกกันได้ครับศูนย์ เก้า เก้า เจ็ด สาม เก้า สาม ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง DJ.MEMEE REMIX on Air ขอบคุณมากครับที่รับชมไปก่อน สวัสดีครับ